อยากทราบว่าคำว่าผัวเมียนี่ต้องทำบุญหรือกรรมอะไรร่วมกันมา
มันทำมาทุกอย่างนะ ไม่งั้นมันเป็นไม่ได้นะอย่าเข้าไปประมาณในกรรม คนเดียวที่ประมาณในกรรมได้คือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจว่าทำกรรมอะไรต้องมาเจอกันแต่ปัจจุบันเราจะไม่ทำกรรมอีกต่อไป เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจอดีตว่าเป็นยังไงตัดปัจจุบันให้ได้เพราะปัจจุบันเป็นผลของอนาคตอยากให้อนาคตดีเรื่องสามีภรรยาตัดตั้งแต่ปัจจุบันไม่ใช่ว่าเวลาบอกให้ตัดตั้งแต่ปัจจุบันกลับไปเลิกกันไม่ใช่นะ ต้องมีปัญญาด้วยการเลิกแต่เลิกสันดานไม่ดีของเราเขาจะยังสันดานไม่ดีเรื่องของเขาแต่เราจะทำสันดานตัวเองให้ดีเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อเรายังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองในฐานะของการเป็นภรรยา สามีเราจะมีโอกาสดีขึ้นด้วยแบบเดียวกับที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะเมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองดีแล้วคนอื่นจะดีขึ้นด้วยจากการเปลี่ยนแปลงของตัวเรา มันจะมีสองอย่าง เมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมหนึ่งเราจะเปลี่ยนแปลงคนใกล้ตัวเราให้ดีขึ้นด้วยสองมันจะดันในคนใกล้ตัวนี้ออกไปจากเราเพราะธาตุมันเข้ากันไม่ได้ บางคนกลับกลายเป็นว่ารักกันมากเข้าใหม่ตามมา สามีไม่ดีภรรยาไม่ดีฉันก็เลยไม่ดีด้วยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวศีลไม่เสมอกันกูก็เลยชั่วไปเลยทีนี้ชั่วเสมอกันดีกว่าจะได้อยู่กันนานๆรักกันนานๆหน่อยแต่ไม่คิดจะทำตัวเองให้ดีเพื่อให้เขาเอาศีลมาเสมอเท่ากับเราจะได้ดีคู่กันไปไม่คิดอ่ะคิดแต่จะไปทำเรื่องไม่ดีก่อนเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วแก้ที่ปัจจุบันดีที่สุดเนาะ